วันนี้มาขี่จักรยานขาไถที่แหลมแท่น ค่ะเดี๋ยวหล่นไปนะลูก หล่นไปตรงนู้นไม่ได้นะหล่นปุ๊บไปเลยนะลูก ฮะ ว่าไง เล่นกับน้อง เล่นกับน้องบอกแม่ดิ เล่นกับน้อง อะไรนะ ไปข้างล่างไหมลูกไปปั่นข้างล่างไหม เฮ้ยบักเลินหนูต้องทรงตัวให้ได้นะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ใส่เข้าไปก่อน พูดอีกแล้ว อ่ะโอเคมา เฮ้ยอย่าชนนะจะชนนะ ชนนะชนนะ เฮ้ยชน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  เฮ้ยชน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 